โอ้โหนี่คือ มะกรูดนะ ก็เป็นต้นกล้ามะกรูดที่เพาะจากเมล็ด นะได้มาจากสวนพีวินิต ก็แบ่งปันมาให้น้าเล็กปลูกฮะ ก่อนที่พีวินิตจะ เกษียณแล้วก็ย้ายกลับไปอยู่ ต่างจังหวัดนะฮะ ก็ ฝากให้น้าเล็กมาปลูกเป็นที่ระลึกนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะมาปลูกที่สวนแฟลตหก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กก็ได้ไม้มาปลูกในสวนเป็นพืชผักสวนครัวนะ ก็คือมะกรูดนั่นเองนะ มีไว้สักต้นนะ ติดในสวนในรั้วบ้านเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วนะเพราะว่าทำกับข้าวอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่ไทยๆเราเนี่ยก็จะใช้ ใบมะกรูด นะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเคียงนะเป็นเครื่องปรุงนะ ในการดับคาวในการทำให้อาหารมีรสชาติมีกลิ่นหอมเนี่ย ถือว่าสุดยอดเลย อันนี้ก็เป็น มะกรูดที่เพาะจากเมล็ดนะฮะ เพาะได้ประมาณสัก หนึ่งปีเกือบไม่ถึงปีฮะเกือบปีว่างั้นฮะ ก็เพาะใส่นี่แหละ โอ้โหเนี่ยรากก็เดินดีฮะเนี่ยนี่มองเห็นเห็นรากเลย เดี๋ยวน้าเล็กจะเอามาปลูกใน สวนที่หลังแฟลตหกนะ ก็ปลูกเอาไว้ แบ่งปันให้พี่น้องชาวแฟลตหก ได้ เก็บกินกันนะฮะ น้าเล็กก็ อยู่ที่นี่อีกประมาณสัก ห้าปีนะ ก็ถ้ามันใหญ่มันโตนะสามารถที่จะ อยู่เป็นระยะยาวไปได้เนี่ยโหถือว่าสุดยอดนะอย่างน้อยเราก็เป็นคนปลูกไว้แบ่งปันเราก็มีความสุขนะพี่น้องชาวแฟลตหกได้เก็บกินกันอย่างต่อเนื่องหลายๆรุ่นไปนะฮะ นี่แหละ สร้างความดีเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหวังผลตอบแทนอะไรนะเห็นคนอื่นกินได้นะมีความสุข เช่นกันนะ อย่าไปหวังอะไรนะ เดี๋ยวหาที่ปลูกกัน น้าเล็กก็มองทำเลแล้วว่า เนี่ยตรงหน้าศาลาเนี่ยนะ ทางเดินลงมามันจะเป็นทางปูนนะฮะ แต่ตรงนี้ด้านหน้าเนี่ย ก็เป็นจุดที่ถือว่าน่าปลูก เนี่ยตอนนี้น้าเล็กใส่ ไอ้ ต้น ฟิโลนะ เอาไว้อยู่เดี๋ยวก็ยกออกแค่นั้นเองแล้วก็จะปลูกตรงนี้มันจะมี เนี่ย ล้อยางนะ เดี๋ยวจะปลูกตรงนี้แหละ ก็ถือว่าคนที่ จะเดินลงมาเก็บมาอะไรเนี่ยมันลงมาง่ายนะ มา ถือว่าปลอดภัยนะทางเดินเดินได้ดีนะต้องคิด เอในแง่เผื่อว่าเดินมากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะง่ายๆอ่ะนี่น้าเล็กก็จัดการเตรียมหลุมไว้แล้วนะ ขุดเอา น้ำเติมไว้นะน้ำเติมให้ดินมันชุ่มแล้วก็พรวนดินข้างล่าง นะ ก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสไปหน่อย เดี๋ยวเราไปเตรียม ไม้กันดีกว่าเนี่ยน้าเล็กเบื้องต้นก็จะ จัดการกับ ตรงก้นมันก่อน ตัด ก้นเพื่อที่จะให้มัน เรียกว่า รากของ มะกรูดเนี่ยให้มันเดินได้ว่ากันเถอะ ก็พยายามทำให้รากมันช้ำน้อยที่สุดอะนะ ไกลตัดรอบนะฮะค่ะ พยายามหลบรากอะไม่อยากจะไปตัดราก ตัดออกแล้วเดี๋ยวให้ดูรากของเขา เห็นไหมฮะ นู่นนะรากเยอะเลย นะ นะเสียง สัญญาณรถใคร ร้อนจัดมั้งฮะ แล้วน้าเล็กก็จะตัดสองข้างนี้นะ เพื่อที่จะให้มันยกออกง่ายๆ ตัดสองฝั่งเลย เนี่ยมันสามารถที่จะแบะออกได้เลยฮะนะแต่ว่าน้าเล็กจะยกไปเลยยกไปอย่างเงี้ย ก็ไปวางลงแล้วก็ยกเอาพลาสติกออก
น้าเล็กก็ ยกมาเลยนะยกมาแล้วก็วางไปเลย
เนี่ยวางลงไป ให้ถึงก้นเลยฮะนะอัดให้แน่น แล้วก็ดึงออก ดึงฝาพลาสติกออก
เคลียร์ไป
อ่ะนั่นแหละก็จัดการเอาลงเรียบร้อยแล้วก็กลบดินนะให้
เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็
เสมอนะให้มันเสมอ ขอบของ ขอบเดิมต้นนะ แล้วก็คลุมด้วยใบไม้นะ ใบไม้พวก เอามาคลุมไว้เพื่อที่จะ ให้มันลดการระเหยของน้ำคืออย่าให้แดดส่องแล้วมันร้อนเกินไปนะเพราะแดดช่วงนี้ถือว่าร้อนมากๆนะ ก็หวังว่านะ น้าเล็กปลูกต้นนี้นะ ก็จะส่งผลถึงว่า พี่น้องชาวแฟลตได้มาเก็บกินนะเก็บไปใช้ประโยชน์นะถึงแม้เราจะไม่อยู่เราจะเกษียณไปแล้วไปที่ไหนคนที่มาอยู่ถัดๆไปก็สามารถที่จะมาเก็บกินได้ เดี๋ยวรดน้ำกันหน่อย อ่ะนี่ อ้าวงามงามงามนะจ๊ะ นะ เป็น พืชผักสวนครัวให้พี่น้องชาวแฟลตหกหรือว่า พี่น้องนะชาวแฟลตทั่วไปอยากจะมาเก็บกินก็ ยินดีนะแต่รอให้โตก่อนนะ งามงามงามจ้ะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กใน Channel สวัสดีครับ บ๊ายบาย